ทีนี้นักเรียนดูวิธีขยายพันธุ์กล้วยขยายได้สามรูปแบบหนึ่ง เพาะเมล็ด กล้วยมันมีเมล็ดนะ สอง เพาะเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อเขาจะเอาเนื้อเยื่อในนี้ตัดไปแล้วก็จะเอาเซลล์เนื้อเยื่อไปเพาะเลี้ยงในวุ้น แล้วก็จะต้นอ่อนมันจะออกมา สามแยกหน่อ นี่คือแยกหน่อที่เรากำลังทำเนี่ยคือการแยกหน่อ แยกหน่อออกมา แล้วก็เอาไปปลูกแต่การปลูกเราจะปลูกอย่างนี้เลยได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรครับ ถ้าเราจะปลูกต้นไม้ไม่ว่าต้นกล้วยหรือต้นอะไรก็ตามเราต้องตัดใบเช่นอย่างนี้ใบนี้ออก ใบนี้ก็ตัดออกเพราะอะไรครับ ลดการคลายน้ำไม่ให้มันคลายน้ำ หรือไม่ให้มันไปเลี้ยงคือต้นต้นอ่ะเวลาเราปลูกใหม่ๆรากมันยังไม่ไม่ยึดติดกับดินน่ะมันจะกังวลใบมัน กลัวใบมันเหี่ยวหรือตายมันก็จะ พยายามที่จะลำเลียงอาหารมาที่ใบแต่ทำให้ รากไม่สามารถงอกหรือเจริญเติบโตได้นะครับและอะไรอีก ใบพืช ใบมีหน้าที่สังเคราะห์แสงทำไมถึงว่าสังเคราะห์แสงนักเรียนดูใบใหม่นะใบใหม่กับใบเก่า พืชเนี่ยเมื่อมันมีใบเนี่ยใบอ่ะจะรับแสงแดดมา แล้วมันก็จะปรุงอาหารที่ใบนะมันไม่ได้ปรุงอาหารที่รากนะ รากมีหน้าที่ดูดอาหารขึ้นมาแล้วห้องครัวของพืชก็คือใบ ใบพืชจะเป็นการปรุงอาหารเสร็จเรียบร้อยถึงลำเลียงไปที่ลำต้นแล้วก็ไป ทำให้มีอาหารการเจริญเติบโตของลำต้นขึ้นมาแล้วก็แตกใบอีกพืชใดก็ตามที่มีใบเยอะ หรือเป็นใบเล็กใบใหญ่เช่นกล้วยเนี่ยกล้วยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือเลี้ยงคู่
เลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยง เดี่ยว
ทำไมถึงใบเลี้ยงเดี่ยวล่ะ
เลี้ยงคู่
มัน
ไม่เป็นเลี้ยงเดี่ยว
เลี้ยงเดี่ยว
เลี้ยงคู่เลี้ยงคู่สองเลี้ยงสอง
เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยว
อ่าหันหลังไปดูใบเลี้ยงคู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือพวกนี้คือใบเลี้ยงคู่ ทำไมเป็นใบเลี้ยงคู่
เพราะว่ามันมีสองแฉก
เออบางคนก็มีความรู้นี่หว่า คือพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับพวกนี้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แต่มันมันก็ออกเป็นคู่นี่มีคนถามว่ามันออกเป็นคู่นี่ครูไม่ใช่มันดูที่เส้นใยมันนะครับเส้นใบนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องตัดตัดเพื่อลดการคลายน้ำแล้วก็ขุดหลุม ถ้าหลุมอย่างนี้เราต้องกว้าง กว้างกว่านะครับอ่าพูดง่ายนี่เนี่ยเนี่ยเห็นบล็อกไหมครับ เนี่ยบล็อกนี้เนี่ยเราต้องขุดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วก็ลึกให้ลึกประมาณนี้ แล้วก็กลบลงไป กล้วยมันจะแทงหน่อออกมานะครับ ถ้ามันมีหน่อเกิดขึ้นอีกต้นนี้ก็จะเป็นต้นแม่ต้นลูกมันก็จะมีอีกขึ้นมา มันจะ เจริญเติบโตแล้วก็จะมีลูกมีหลานออกผลให้เราในระยะเวลาหนึ่งเดือน นะครับอ่าต่อไป แล้วถ้าต้นใหญ่ๆล่ะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆเราตัดออก ปุ๊บเราเอาผลมันอ่ะผลกล้วยไปกินแล้วอ่าเหมือนไอ้นี่เอามา ไอ้ไอ้เงามาของเองมา
ฮัลโหล
อ่าเอามาก่อน ทีนี้กล้วยอ่ะนักเรียนดูนะอย่างนี้เราแยกหน่อมาแล้ว แต่มันจะต้องเลือกว่าหน่อที่สมบูรณ์หน่อที่อายุสมบูรณ์พร้อมที่จะปลูกอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่แบบนี้ยังอ่อนไปต้องเป็นมาเนี้ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี่ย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 ของไอ้ของไอ้เนี่ย เออของไอ้ไทยของไอ้นี่จะสวยพอดี กำลังขยายพันธุ์ได้ดีคือพูดง่ายๆเราเลือกแฟนได้ดี แฟนกำลังหุ่นดีพร้อมที่จะ ผสมพันธุ์ เออไอ้พวกนี้ยังอ่อนไปมันมีโอกาสที่จะแทงรากเนี่ยอย่างเงี้ยเราตัดหัวมันออกไปแล้ว โอกาสที่จะรอดก็จะน้อยลงนะครับแต่ถ้าต้นใหญ่เกินเลยเราตัดลูกมันออกไปแล้ว เราก็ตัดตรงนี้เลย ตัดต้นมันออกเลยนะเอาแต่หัวกล้วยตรงนี้หัวตรงเนี้ย อ่านี่มันจะมีหัวมันหัวกล้วย นี่มันจะมีหัว สมมติว่าสมมติลูกนี้ต้นนี้มันออกลูกไปแล้วนะ เราตัดตรงนี้เลยตัดปุ๊บ เอาแต่ตรงเนี้ยไปฝังดิน มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีก เพราะอะไรครับ เง่าหัวตัวเนี้ยมันยังมีสารอาหารอยู่แล้วก็พร้อมที่จะแทงหัวแทงต้นมาใหม่แต่ถ้าบางคน อยากได้พันธุ์ตัวเนี้ยอันเนี้ยพันธุ์นี้ออกลูกดกออกลูกสวยออกลูกใหญ่ เราชอบแต่เรามีแค่ต้นเดียวเราอยากให้มันได้หลายต้นเราตัดเสร็จแล้วตัดปั๊บเราก็ผ่าครึ่งเป็นสี่ ตัดเลยนะผ่าผ่าเป็นสี่ส่วนแล้วก็เอาไปฝังดินไว้หรือไปปลูกในกระถางไว้มันจะแทงยอดออกมาได้นะครับลองไปทำดูนะถ้าแม่เธอเห็นต้นกล้วยที่ออกลูกแล้วแม่ไปตัดมันออกอ่ะ ตัดเครือมันออกแล้วอ่ะ เธอไปตัดต้นเลย ตัดแล้วก็ขูดเอาแล้วก็มาผ่าครึ่งเหมือนที่ครูว่าเลยเธออยากได้กี่ต้นเธอก็ผ่าให้มันได้ตามสัดส่วนกึ่งกลาง ปึ๊บแล้วก็แยกแยกแยกแล้วก็เพาะมันก็จะเป็นต้นกล้วยอย่างนี้ขึ้นมานะอันนี้คือการเพาะกล้วยแล้วกล้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกง่ายที่สุดในโลก ถ้าคนปลูกกล้วยไม่ได้เนี่ยคนพิจารณาตัวเองได้แล้ว กล้วยกับผักบุ้งอ่ะปลูกง่ายที่สุด ถ้าปลูกไม่เป็นไม่รู้จะทำไงแล้ว อ่ะเข้าใจหรือยัง โอเคไหม